โซจูแรกของสตีเว่นโอปป้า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  ร้านแรกที่อัมสเตอร์ดัมค่ะทุกคน และด้านหลังคือสตีเฟ่นโอปป้า สตีเฟ่นโอปป้า ตอนนี้คือมีต่อหนึ่งตัวต่อ Dutch หนึ่งตัวที่ไม่ยอมจากเราไปไหน เราจะเริ่มร้านแรกด้วยการโดนต่อต่อยไม่ได้ ตอนแรกพี่คิดว่าเขามาตอมน้ำเอากระดาษปิดน้ำปึ๊บเขาก็ยังมาอยู่ พี่คิดว่าเขาตอมสตีเฟนตอนเนี้ย You okay?
Yeah, I think I hurt my neck. I don't know if I got stung or something.
บ้าบอไม่จริง โดนต่อต่อยเขาเรียก stung sting stung ร้านแรกทุกคน หน้าตาเหมือนกินข้าวอยู่ที่ผับอังกฤษ
On a bread, I think.
อะโวคาโดบนขนมปังและเบคอน and poached egg ของพีก็คือเป็นเบอร์เกอร์ที่พีตั้งใจจะกินแค่เนื้อ
My burger.
<laughs> Oh wow, what the
I just put it on top.
อ้าว นึกว่าจะป้อนอะเสื้อดำจ้ะอมดูดแสง The UV on my back. Considering moving to your side now. ไม่แต่ฉันเป็นคนไทยแล้วคนไทยแปลว่าฉันจะทนร้อนได้ ไม่เอ้ยไม่จริงอ่ะ คนไทยคือเจอแดดแบบนี้เข้าร่มก่อนฝรั่งอีก เบอร์เกอร์เนื้อหนึ่งคำยั่วๆทานด้วยกันครับทุกคน กัดโดนอะไรแข็งๆ มื้อเย็นของเรา สตูเนื้อพร้อมเฟรนช์ฟรายที่มาด้วยกัน ฉันงงมาก ตอนแรกนึกว่าจะเป็นสตูแล้วก็เฟรนช์ฟรายเป็นข้างๆ ไม่เป็นสตูบนเฟรนช์ฟราย It's actually like มันเปื่อยออกมาเลยนะ It's actually like really tender. เหมือนเนื้อเปื่อยคลุกมาในน้ำเกรวี่แล้วรสชาติก็แบบจะปิวแล้วเว้ย
Thank you.
You're not taking. Oh, I'm trying to feed you. ดีอะ
Oh my God.
ดีเนาะโคตรดีอะครอกเก้ครอกใจเบอร์เกอร์
I want to try this.
Oh, it's gonna be hot. You're gonna burn yourself. ครอกเก้ครอกใจ ซอสก็ดูเป็นน้ำจิ้มไก่นะ รสชาติเอเชียไม่เลี่ยนเลย ดูสีหน้าคนร้อนแต่เก็บอาการ Is it hot? <laughs> Talk to me, Steven.
You don't know anything about it. Oh no!
เมื่อกี้ตอนที่สตีเวนสั่งเบอร์เกอร์เนี่ย พี่พนักงานเสิร์ฟก็ถามว่าจะเอาเบคอนด้วยไหม เหมือนนั่งอยู่ริมถนนสุขุมวิทและสตีเวนตอบว่า
Said I'm good for bacon.
I'm good. ด้วยความที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ยมันอยู่ในเนเธอร์แลนด์เนาะแล้วภาษาแรกของเขาไม่ใช่ภาษาอังกฤษเหมือนกัน พอเขาได้ยิน I'm good ปุ๊บเขาก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเออใช่หรือเปล่า I'm good แบบนี้แปลว่าไม่เอา คล้ายๆกับเราบอกว่าเราโอเค เป็นประโยคปฏิเสธแบบสุภาพของชาวอังกฤษอะ ร้านไคเซอร์นะคะ มองมาก็น่ารักดีมี conservatory อะไรอย่างเงี้ยห้องกระจกอันนี้เขาเรียก conservatory นะคะก่อนจะเดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบขอดูเมนูหน่อยว่ามีขายอะไรเป็นอาหารแนวไหนอะไรเงี้ยแล้วตอนที่พี่พนักงานเขาเอาเมนูมาให้อะเขาก็บอกว่าในวันอากาศดีแบบเนี้ยซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ฝั่งตรงข้ามไปซื้อของในซูเปอร์แล้วไปนั่งกินในสวนไหม ชอบปะชอบความชิลมื้อเช้าที่แปลว่ามื้อเที่ยงของพีชคือกิน beef tartare นะคะ beef tartare มี อะไรอีกก็ไม่รู้มีขนมปังแล้วก็ beef tartare แหละ
Are you going to eat your toast?
I am. ฉันทำมันเละหมด I just destroy it. จืดอะ บ้าจริงจริงทาท่าของแต่ละที่มันก็ทำไม่เหมือนกันด้วยนะทาท่ามันเป็นแบบ raw meat อะคลุกกับเครื่องต่างๆนะคะส่วนมากก็จะเป็นพวกแบบผักดอง capers จะเป็น feel แบบรสเปรี้ยวๆนิดนึงตัดอันนี้นะจ๊ะ Scrambled egg it looks good ขอลองของสตีเวนหน่อยเพิ่งเคยเห็น Parma ham กับ scrambled egg เป็นครั้งแรก Yeah, it's nice. เอาความเค็มของ Parma ham มาตัดกับ scrambled egg พอดีเลยแล้ว texture scrambled egg ดีมากฝรั่งก็คือกินอาหารเช้าแบบฝรั่งคืออาหารเช้าก็จะต้องเป็นแบบไข่แฮมขนมปังปิ้งอะไรอย่างเงี้ยส่วนคนไทยก็คือทุกอย่างเหมือนกันหมดจะเช้าจะเที่ยงจะเย็นจะกินอาหารคาวแค่ไหนก็กินได้ก็เนื้อดิบไปเลยยั่วๆ เอาล่ะทุกคนตามหามื้อเย็นกันดีกว่านะคะวันนี้ก็คือเดินมามั่วๆใน area ฝั่งที่พีชคุ้นๆว่าเป็นย่านที่พีชอยากมาเดินครั้งที่แล้วแต่ไม่มีโอกาสได้มานะฮะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะจ๊ะเราไม่ได้จองร้านอาหารอะไรไว้เลยนะคะก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงๆเราจะแบบได้เข้าไปกินร้านไหนหรือเปล่าเผลอๆอาจจะแบบร้านไหนนั่งได้ ก็เอาเลยหรือไม่นะคะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันหน้ามันมากแล้วตอนนี้ก็คือเป็นช่วงวัดใจว่าเราเดินมาถึงตรงที่แบบเต็มไปด้วยร้านอาหารแบบนี้คือร้านไหนที่เต็มก็คือเต็มไปเลยแล้วร้านไหนที่ไม่เต็มมันก็จะเกิดคำถามว่าแบบเอ๊ะหรือมึงไม่อร่อย โซจูแรกของสตีเว่นโอป้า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  Do you want some mixer?
Not that strong.
No, okay. <laughs> ตอกโบกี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 จ้า เผ็ดเลยเผ็ดจริงเผ็ดแบบไม่จ้อจี้จริงนะตอนแรกสั่งไก่ทอดเกาหลีใช่ปะตอนแรกว่าจะเอารสแบบเผ็ดปลายๆอ่ะเผ็ดปลายๆไปเลยอย่างเงี้ยตอนแรกว่าจะสั่งอันนั้นแต่ว่ากลัวสตีเว่นกินไม่ได้พอมาเจอความเผ็ดของต็อกโบกีแล้วรู้สึกว่าโอเคคิดถูกแล้วเผ็ดกว่าที่เคยกินมาที่เกาหลีอ่ะ Maybe move the egg out. Never mind.
2,000 years later.
10 ปีผ่านไป พี่เขากินไปครึ่งถ้วย แล้วบอกว่าแบบยังร้อนอยู่เลยดูควันที่ออกมาดิหม้อเขาดีจริงอะไรจริงแม่แม่คิมมารี oh my god โหยหาความรักความเมตตามาก เพราะว่าในลอนดอนไม่ค่อยมีเลยเว้ยคิมมารีอ่ะ คิมมารีแอบแบบ let down นิดนึงอะทุกคนวุ้นเส้นข้างในมันแบบหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวไปนิดนึง feel เชียงใหม่เชียงใจมากเวอร์พี่ซีเว่นไปกินข้าวเช้ามาแล้ว ก็เลยกินแค่น้ำมะพร้าวมาจากไทยไปอีกแม่ แล้วพอดื่มเข้าไปก็แบบเออเป็นน้ำมะพร้าวที่รสเหมือนน้ำมะพร้าวจริง ๆ ไม่เหมือนน้ำมะพร้าวในอังกฤษที่แบบน้ำมะพร้าวสังเคราะห์ว่าก็ว่าเหอะเพิ่งเคยเห็นน้ำมะพร้าวที่เสิร์ฟพร้อมกับเลมอนฝานแบบนี้ อาหารเช้าแบบเอเชียเอเชียอีกแล้วแม่ เป็น toast กิมจิ ผักเอาไป grill มีกระเทียมกรอบ มีกิมจิ แล้วก็อะไรอีกไม่รู้ลืมไปแล้ว ก็คือเต็มไปหมดแต่ว่าน่ากินมากแม่กิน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 ผักก็คือ grill มาแบบหอมพอดี ทุกอย่างพอดี แล้วอันนี้ก็คือเป็นวีแกนด้วยไม่มีเนื้อสัตว์คือแบบ10 10 10ดีมาก อร่อยมากไม่ไหวจะอวยทุกคนคาเฟ่เชียงใหม่เชียงใจนะอัมสเตอร์ดัม Good morning ทุกคนนะคะเช้าวันสุดท้ายที่อัมสเตอร์ดัมน่าลามาก oh my god คือใต้ตา จะออกไปกินอาหารเช้าร้านเดียวกับเมื่อวาน เพราะว่าติดใจมาก ปรากฏว่าไปปุ๊บ ไม่มีที่นั่ง มนุษย์อัมสเตอร์ดัมออกมากินข้าวตอนเช้าวันจันทร์กันแบบแน่นขนาดเวอร์เลยมาจบที่ Starbucks Star ใจแต่เป็น Starbucks ที่แบบเออใหญ่มาก แล้วก็มีseat แบบ outdoor seating ข้างนอกนะคะ เก๋ๆ What is it?
Focaccia, like the herbs on top.
อ๋อส่วนพีทกิน
The Italian bread.
French toast นะคะ แต่ประเด็นหลักไม่ได้อยู่ตรง breakfast หรอกประเด็นหลักอยู่ตรงสิ่งนี้ คือ Dutch เนี่ยจะมีขนมที่เรียกว่า stroopwafel นะคะ แต่พี่ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเขียนว่า caramel waffle พีทเช็คกับพนักงานแล้วว่า เอ๊ะ นี่คือ stroopwafel ใช่หรือไม่ แล้วเขาก็บอกว่าใช่นะคะ วิธีกินนะ ให้พี่สตีเวนสอนกิน โอ้ว้าว ปกติก็คือจะต้องแปะเอาไว้บนถ้วยแบบนี้ คาราเมลก็จะแบบเออไหลละลายลงแต่อันนี้คือแบบแก้วสตาร์บัคก็คือใหญ่มากเวอร์ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะละลายยังไง ไม่เห็นมันจะละลายเลยพี่จะ dip กินดีกว่าง่ายๆประมาณนี้ หวานมาก กินกับกาแฟที่ไม่มีน้ำตาลดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามื้อต่อไปกินอะไรจ้า
Yeah, stop dipping it in my coffee.
ในที่สุดก็ได้ร้านอาหารนะคะทุกคนร้านอาหารในโรงแรมฮอกสตันนะคะจริงๆฮอกสตันเนี่ยมันเป็นโรงแรมที่มีสาขาอยู่เต็มไปหมดอยู่แล้วเนาะเป็นโรงแรม hip hip เหมาะแล้วที่จะอยู่ในย่าน hip hip ของอัมสเตอร์ดัมนะคะร้านอาหารของโรงแรมชื่อโรตีโดนตกด้วยเมนู Pardon Pepper main คืออะไรไม่รู้นะ เข้ามาเพราะ Pardon Pepper ก็นี่แหละค่ะ Pardon Pepper I love I like love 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 ประเด็นคืออี Pardon Pepper เนี่ยแต่ละที่ก็ไม่ได้ทำเหมือนกันขนาดนั้นนะ โดยทั่วๆไปแล้วอ่ะก็คือกับเกลือ แต่บางที่เขาก็จะแบบทำกับเกลือกับน้ำเชื่อมกับอย่างอื่นอะไรเงี้ยแล้วแต่ที่ What's that? Good?
Interesting.
Yes? No?
You need to try.
Oh อะไรวะ I like it.
Mm.
I don't mind this one. This one is okay as well. อยู่ๆก็บ่นว่าแบบทำไมของสตีเว่นได้ 7 ชิ้น Some vegetable ที่แปลว่า some vegetable จริงๆ ดี aubergine aubergine อีกหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็น fries กับ truffle mayo ที่ไม่โฟกัส และสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตดิฉันดูเหมาะกับที่อัมสเตอร์ดัมมากๆ ก็คือคนที่เนี่ยชอบกิน fries กับ mayo เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ชอบซอสมะเขือเทศแบบฉัน คือที่ดู What did you say about the beer?
You can tell that this glass is clean because the residue or the bubbles or whatever stick to the side of the glass. If it slides down again back into the beer, then you know the glass is dirty.
เอาอ่ะเพิ่งรู้ ถ้าฟองเบียร์สไลด์ตกลงมาในแก้วแปลว่าแก้วไม่สะอาดหวัดสั้นค่ะมื้อนี้ก็น่าจะประมาณนี้ทุกคน Bon appétit นะแล้วเจอกัน